นะครับ แต่เขาก็จะไหลมาอย่างเงี้ยครับสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะหยุดครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง น้ำอันนี้คือน้ำค้างอยู่ข้างบนนะครับ น้ำที่ท่วมถนนแล้วก็ไหลลงมาครับ ท่อหน้าบ้านเดี๋ยวผมพาไปดูท่อหน้าบ้าน ฝนยังตกอยู่นะครับ ไม่ได้เอาร่มไม่ได้เอากางร่มมาด้วย เฮ้ยฝนตก ตกหนักเลย ทำงานก่อนเพื่อนโอเคครับผม ได้เลยครับท่าน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะมันเป็นหน้าฝนไง ใช่ครับ นู่นครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ไกลเกินสัญญาณหรือเปล่า ดูสิครับ น้ำบุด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  มาเลยนะครับ อันนี้คือท่อระบายน้ำเนาะ ท่อระบายน้ำนะครับอันนี้เสาไฟอันตรายไม่ไปใกล้เสาไฟนะครับ ดูเอ๊ะผมมาไกลเกินสัญญาณหรือเปล่า ดูสิครับ ตรงนี้ไม่ ตรงนี้คือคลองน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำไปนะครับ ไหลปุ๊บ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  แล้วก็ออกไปนู่นนะครับ ไปฝั่งนู้น ข้ามถนนไปนู่น <laughs> แล้วก็จะไหลมา ไหลข้ามมาแล้วก็มาตามกำแพงบ้านนะครับ แล้วก็เข้า อุ๊ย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  <laughs> น้ำพัดนะครับ น้ำพัดรองเท้าจะหลุด น้ำมาตัวนี้เยอะมากครับ เฮ้ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ <laughs> โอ๊ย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 เครือเกาะขากล้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาเกาะขากล้องฉันดีไม่หัวทิ่ม ดูเสียงเลยครับ <laughs> เสียงน้ำมาเลยครับ ปุ๊บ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  นี่จะแรงครับ สวนดอกไม้น้ำท่วม น้ำท่วมกระถาง น้ำท่วมกระถาง
มาซื้อให้อภัยแล้ว โดนลงโทษนะคะโดนลงโทษนะคะมาให้อภัยแล้วแต่เย็นนี้ต้องไปไต้อุ่นนะ
<laughs> เออเออเออ
ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ
เซโลงัง
สาวบ้านนา นะคะ
เอาละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ดูพอประมาณ
คุณเพื่อสรรหาที่ให้เข้าไปส่งกำลังใจให้กับอินสาวบ้านนาด้วยค่ะ
ค่าน้ำมา ปลาต้องมาใช่ไหม ปลาเหรอพี่ดาปลานี้
ก็จะตั้งกล้อง
ถ้าในเขตนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นสวนมันสำปะหลังครับ
ทั้งลม
ก็จะไม่ค่อยมีปลานะครับ จะไม่ค่อยปลา ถ้าไปเขตทางนาจะมีครับ เพราะว่าเขตที่นาเขาจะมีสระน้ำเลี้ยงปลาเนาะแต่เขตสวนมันสำปะหลังนี้จะไม่มีปลาครับ
ไปเอาประแจมาตอนไหนก็ยังงงอยู่เนี่ย เข้ามาแล้วก็ยังงงอยู่ว่าแค่ประแจยังไง
สะดุดนะเธอ อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้ผมออกไปนอกสัญญาณหน้าบ้าน ไกลสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านไป
เราก็เลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ประแจเลยยังไม่ได้ใส่ประแจ
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้สะดุดอยู่ไหมจ๊ะ
งงหลาย
สะดุดอยู่ไหมเอ่ย
งึดหลายเลย
โอ